สาลิกาจับปากโลง หลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอย หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ท่านได้สร้างสุดยอดเมตตามหานิยมไว้อีกอย่าง ซึ่งไม่ได้มีการแพร่หลายทั่วไป ก็คือนกสาลิกา เนื่องจากมวลสารนั้นหายากมาก อันประกอบด้วยผงบดละเอียด จากกาฝาก108ชนิด เกสร108ชนิด ผงอิทธิเจ ผงยันสูตรลบถมตามตำรา และที่สำคัญก็คือขี้ผึ้งปากคนตายโหง ขี้ผึ้งที่ใช้อุดปากอุดจมูกศพ เพื่อกันน้ำเหลืองไหล ซึ่งจำนวนในการสร้างนั้นมีน้อยมาก ซึ่งเรียกกันว่าสาลิกาจับปากโลง อันเป็นสุดยอดวิชาเมตตามหานิยมจริงๆคาถาบูชาสาลิกาก็ต้องหมั่นท่องทุกคืน ใช่ว่า โอมปลุกปลุก ลุกแล้วอย่านอน ครูกูสอน อย่าช้าสาลิกาเจ้าเอ๋ย อย่าเฉยเลยลา ครูสั่งเจ้ามาให้รักษาคุ้มครองปกป้องเคหา ผู้ใดมีจิตคิดร้าย ขอให้กลับใจเมตตา โรคภัยนานาขออย่าได้พบพาน ลาภและยศ ขอให้ขึ้นทั้ง8ทิศ มิตรขอให้เกิดทั้ง8ด้าน ผู้ใดเห็นหน้ากูขอให้มันรัก ผู้ใดทักกูขอให้มันหลง โอมมหาสาลิกา กรึงกระนังตาวังตาวา มะมะเอหิสวหะ หลักการใช้สาลิกานั้น จำเป็นอย่างมากที่ต้องพยายามเรียกใช้เสมอ ยิ่งใช้ยิ่งศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนี้ต้องปลุกเสกด้วยคาถาวันนะวันนา สาลิกาโย พุทธังสิโร วาหามามะ สมัยหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ น้อยคนมากที่ได้มา เพราะท่านห่วงเหลือเกินครับ ท่านกลัวจะนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี มีส่วนผสมเป็นขี้ผึ้งของท่าน ขณะที่ท่านต้องเอาฝังดินซ่อนไว้ เพราะหลานสาวของท่านโดนผู้ชายที่ทำสีผึ้งของท่านไปทำเสน่ห์ใส่ครับ ท่านเลยห่วงมาก และยังนำขี้ผึ้งที่อุดปากศพมาผสมหลังจากนั้นนำใส่ไปในโลง นั่งปลุกเสกจนนกสาลิกามาเกาะจึงใช้ได้ท่านว่าอย่างนั้น ปลัดขีกศรนารายณ์เป็นเครื่องรางอีกอย่างที่หลวงปู่ตั้งใจจัดสร้างขึ้นด้วยกุศโลบายที่เยี่ยมยอด ศรของพระนารายณ์ไม่เคยพลาดเป้า ปัดเป่าความชั่วให้หายสิ้น เป็นเครื่องรางที่หลวงปู่สร้าง และติดย่ามของท่านตลอดเวลา หลวงพ่อสนิทเป็นพระอริยสงฆ์ที่รักสันโดษเป็นอย่างมาก กล่าวถึงเมื่อก่อนที่สังขารท่านจะร่วงโรย ท่านจะถือธุดงควัตรออกธุดงค์อยู่ตลอดเวลา ท่านไม่สะสมสิ่งของมีค่าใดๆทั้งสิ้น วัตถุหรือทรัพย์สินต่างๆ มีเมตตาสูง ไม่เคยแยกแยะว่าผู้มาหาจะมีฐานะร่ำรวยหรือยากจนอย่างไร ท่านก็คงปฏิบัติต่อญาติโยมทุกคนเท่าเทียมกันหมด และตัวท่านเองก็ยังมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์หลายแขนง เมื่อครั้งในอดีตท่านเคยรักษาผู้ป่วย ที่มาพึ่งบารมีของท่าน ทั้งที่ป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ และป่วยจากการโดนคุณไสยต่างๆ สาธุชนที่เคยไปกราบ หรือไปขอพึ่งบารมีของหลวงปู่ สามารถสัมผัสจิต ของหลวงพ่อสนิทท่านได้ด้วยตนเอง ดังเช่นการรู้วาระจิตล่วงหน้าว่าจะมีใครมาหา มากี่คน มาหาด้วยเรื่องอะไร เป็นต้น นอกจากนี้ หลวงพ่อสนิท ท่านยังรักษาสัจจวาจาเท่าชีวิต ดังนั้น คำพูดทุกคำที่ออกจากปากท่าน จึงเป็นจริงดังวาจาสิทธิ์ของพระร่วง ท่านพูดอะไรให้ฟังแล้ว สิ่งนั้นก็จะปรากฏเป็นจริงเสมอ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ